วันนี้ผมมาเหนือครับ บนสุดของประเทศไทยเหรอ คนละเหนือแล้ว ครั้งที่แล้วผมแพ้ไปครับ ผมก็เลยต้องเต้นเพลง ครั้งนี้ครับ ผมจะไม่ยอมโดนบทลงโทษแน่นอน ผมจะไม่ให้พวกพี่ๆข่มผมอีกแล้วครับ ผมจะต้องชนะ และผมจะต้องไม่แพ้ ชนะตามที่เธอว่า <laughs> เป็นไรมึง
โอ้
เอ้ยเดี๋ยว
ดูดิเปิดเลยเปิดเลย
ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
burn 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 burn
เบอร์
สวัสดีอ๋อ
พร้อมที่จะรู้หรือยังว่าใครคือคนแพ้
ไม่ได้อยู่คนเดียว
แก๊งสาย burn กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องในเกม Party Panic
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ติดตามชมกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้แพ้ในวันนี้ ไปเลย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
กูขยับได้แล้วกูขยับได้แล้ว
แน่นอน ไม่ใช่ผมแน่นอน
ไงอ่า เพื่อนเพื่อน
ผมจะต้องชนะ เฮ้ย ผมจะต้องไม่แพ้ เฮ้ย
แมตช์นี้คือ
สู้บน
โอ
โอ้โห
สังเวียน
อะไรวะ
้ my god
ทำไงวะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไงวะ
เอ้ต่อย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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เออโอ้
นี่ไง
มันต่อยกันของแท้เลยนี่หว่า
ยเจ็บ เจ็บโอ้ยลง
มันต่อยยังไงเนี่ย มันต่อยไงอ่ะโอ้ย
เออ
อย่า
โอ้ย
เออเออเอ
อย่า
เออ้
ยเอ้ยยืนได้อยู่เว้ย
โอ้ยสีแดงศูนย์คะแนน หยุด
สีแดงสุดคะแนน
ยืนได้อยู่โอ้ยไม่
ให้ฉันยืนบ้างเถอะเพื่อน ให้ฉันยืนบ้าง
เอ้ยเออเอ้ย
ให้ฉันยืนบ้าง
นี่มาแล้วร้อยร้อยคะแนนร้อยคะแนนอ่ะสองร้อยอ่ะสอง
เออ
ขอหน่อยขอสักทีจะไม่ลืมว่าคุณ
ร้อย อ่ะสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยอ่ะ
เฮ้ยเอากูพันคะแนนได้ด้วยเอาวิ่งหนีเว้ยเฮ้ยพันคะแนนแล้วพันคะแนนแล้ววิ่งหนีเว้ยพันคะแนนแล้วเว้ยอย่าพันคะแนนแล้วเว้ย
ขอสักทีจะไม่ลืมว่าคุณ
เอ้า
ไอ้ขอไอ้ยะ
ชีวิตเลยเลยมา
หลบ
เอ้ยแป้งได้สองร้อยก่อนแป้งไม่ดีนะ
อ่าโดนโดน
เออ หนูได้สองร้อยเนี่ย
ไอ้แป้งสองร้อยไอ้แป้งสองร้อย
เฮ้ยพี่พี่พอจะมีสักสองร้อยไหมพี่เอ้ยอย่า
เออ เฮ้ยยังได้ยังได้อยู่เอ้ย
อย่าทำร้ายฉันเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
แมว
อย่างน้อยก็ไม่โหล
และแล้วคะแนน
ผมฟิตซ้อมมาอย่างดี
รืดรืด
สองร้อย
เย่หนึ่งพันโห
เย้
โอ้ย
เย้
แป้งแพ้ไปหนึ่งคะแนนปะโถเอ้
โอ้ย
เฮ้ยครั้งเนี้ยผมไม่แพ้
ยพวกแกมันขี้โกง พวกแกมันขี้โกง
เอ้ย
ใครขี้โกงก็รุ่นEVA
ขี้โกง
GAMER ขี้โกง
กลับ
หน้ากากขนมปังอย่าหัวร้อน
หน้ากากขนมปังหัวร้อน
ฉันไม่ใช่หน้ากากขนมปังฉันเป็นผ้าอนามัยแบบซึมซับตอนเย็นโอ๊ย
หลังจากที่ผมไปฝึกวิชาที่เขาเหลียงซาน มันก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ว่าผมเก่งแค่ไหน พลังความสามารถของผมเนี่ยไม่มีวันแพ้
อะไรที่นอนเฉยๆ
ขอกินขนมปังหน่อยหิว
เอ้ยโอ้พี่กินเอออ๋อเออ
ขอกินขนมปังหน่อย
อะไรวะ
อะไรวะ
ไม่ห้ามกิน
อยากกิน
ห้ามกินขนมปังของฉัน
อยาก
นี่ของฉันคนเดียวราด้วยเนี่ย
ไปแล้ว
ไปไป
อ๋อ
อ้าวด่านต่อ
ไป
save yourself
ไป
รักษาตัวเอง save yourself
เฮ้ย
คืออะไรวะ
เฮ้ยทำ
รักษา
save yourself
ไงอะ
ตัวเอง
คืออะไรวะ
ทำไงวะ
อะไรอ่ะอ๋อ
ทำไงอะ
เอาชิบหาย
เออดีไงดีไงดีไง
หยิบ
หยิบมาเพื่ออะไร
หยิบมานี่สีม่วงสีม่วง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เย้
เอ้ย สีม่วงสีม่วง
เย่
เฮ้ยอ๋อให้หยิบสีของตัวเองเหรอไปซื้อสีม่วงเฉย
ใช่ใช่ เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้า
นี่สีแดงมาเร็ว
เออ
ใครเอามาวางตรงถาดวะขอบคุณมาก
สีแดงสีแดง
เอ้ยเอ้ยเอามาเอามา
ขอสีแดงหน่อยครับเอามานี่เอามานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอามาเอามาเฮ้ย
โยนไว้โยนโยนโยนไว้โยนโยนไว้โยนไว้โยนไว้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เอามา
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอามาเอามา
เอาระเบิดระเบิด เอาละมันเอาละไปนี่แหละ
เอา เอ้ยไม่นะ
เอ้ย เอ้ยคะแนนลด
โอ้ย
เอ้ยเอาสีแดงมา
นี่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 
เอามาไอ้ไม่เอา
เอาสีแดงเฮ้ย
เริ่มต้นใครวะ
เอ้ย
สีแดงมันไม่ค่อยมา
ไม่เอา
ไอ้สีแดง
เอ้ยโยนไปใส่สีเขียวเฉย
มานี่มานี่มานี่สีแดงนี่สีแดง
ไม่อุ้ย
โอ้ my god
ใครนะใครที่หรอ
ไม่มี
ใคร
ไม่มี
ไหนดูคะแนนคะแนนพี่กิตหกร้อยแป้งสี่ร้อย
อ้า ว้า
ใครมาลดคะแนนเรา
เจอกูวางระเบิดสามรอบ
เฮ้ย พี่ไม้สองร้อยห้าสิบโอ้โห
ลดคะแนนเฉยเลย
เจอวางระเบิดนะ
ไม่เคยเห็นใครอ่อนขนาดนี้มาก่อนเลยพี่ไม้อุ้ยสองร้อยห้าสิบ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 
โอ้โคตรโหลกเลยโคตรโหลกเลย
ผมเห็นอนาคตแล้วครับว่าใครจะแพ้ ไม่ใช่กูแน่นอน
คอเหล็ก
เฮ้ย
เอ๋ไอไอ
เก็บเหรอ
เอาล่ะทุกคนพร้อมแล้วแล้ว
เนี่ยโอ้ ของ
เอ้าไอ้เหี้ยกูตกน้ำไปก่อน
ก็
เอ้ยอ้า
เลย
เดี๋ยวเอาลงน้ำเอายังไงอะ
เก็บต้องเก็บมงกุฎต้องเก็บมงกุฎ
มาเลยนี่แน่หล่นลงไปหล่น
ไอเอ๊ะมันทำไมไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ลงไป
เอ้ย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 
เก็บ
ไอ้
เอามงกุฎ
มงกุฎ
เหี้ยเก็บยังไง
มาโอ้โหทำไมมันยากจังวะ
เก็บมงกุฎเก็บมงกุฎ
เฮ้ยโอ๊ย
เอ้ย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 เก็บยากโอ้ยไม่ได้เลยไม่โดนเลย
โอ้เก็บยังยากมากเลย
ไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
ที่ว่าโอ้
โอ้ วู้ตอนนี้เราอยู่ใน
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยได้อันนึงโอ้ย
สังเวียนเดือดเฮ้ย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 โอ้
กูต้องรอดอ่ะ
ได้มาแล้วได้มาแล้วเฮ้ยทำไมเราไม่ไม่ได้คะแนนเลยอ่ะสักอันอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอามา
ทำไมไม่ได้คะแนนทำไมไม่ได้
ได้หนึ่งคะแนน
เฮ้ย
คะแนน
ด้วย
เฮ้ยขอขอโอ้ยไม่ได้
ทำไมไม่ได้คะแนนวะ
ขอสักทีโอ้ยเฮ้ย
เอาเลยพวกแก
ไอ้ทำไมได้
เฮ้ยเฮ้ยได้อ่ะ สองร้อยไป
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงได้ต้องเฮ้ยโอ้ย
อะไร
เฮ้ยอย่า เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเห็นชะตากรรมอ่ะ
เห็นภาพอนาคต
คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุด
หมวกโจรสลัด
โอ้
เอาด่านอะไรมาก็ไม่รู้
แจ็คสเปโร่
เอาด่านบ้าอะไรมา
นายนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะแจ็คสเปโร่
แจ็คสเปโร
ดึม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 
่
วู้ฮู้ไม่แพ้เว้ย
แต่อะไร
เตะอะไร
อ่
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
าเอา
โอ้
เฮ้ยกระโดดยังไงอะ
ชีวิตรอด
ยดื้อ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 
กระโดด
ไอ
ดื้อดื้อ
ไงอะงง
อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
งง
วิ่งวิ่งวิ่งตัดหน้าวิ่ง
งง
นี่ให้เราวิ่งให้เราวิ่งวิ่งเอาคะแนนไปเรื่อยๆมาเด้มา
ตัดหน้าไป วิ่ง วิ่งตัดหน้าไปอ๋อ เฮ้ย
วิ่งเพื่อ
เด้เฮ้ย
อ๋อ
วิ่งแล้ว
เฮ้ย
แล้วมันจะ
ไงอ่ะ
เฮ้ย
หาย
วิ่ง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 ทำไมอ่ะ
เอา
จุดไหนเยี่ยมบ่อยๆอ้
อู้
ตัวอะไรลงมาด้วยนี่นะ
า
เอาเอา
พี่ไม้
เอาอะไรวะ
อ้า
เอา
เอา เดี๋ยว
What the fuck
แล้วก่อนคืออะไร
อ้าว นี่เราตายแล้วเหรอ
ตกไปหมด
โอ้โห
เอา
ใครตกคนแรก
วิญญาณเราไปสู่สุคติแล้วเหรอ พี่กิต
เย้
เอา
ตายแบบไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้กัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ แพ้แบบงงๆอ่ะแพ้แบบงงๆ
ยังไม่แพ้เลยเว้ย
ตายอย่างงงๆด้วย
สุดยอด
กี่คะแนนแล้วเนี่ย
พี่กิตแพ้แล้วเอาพี่กิตเต้น
ไอ้เย็นได้แค่ตาแรกเอง
อ่ะยังยัง
ดีใจจังเลยเราไม่แพ้เราแพ้แค่คะแนนเดียวเฮ้ยวันนี้เคียวมากับดวงว่ะ
แฮ่ โอ้โห เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ย
ความสามารถฟิตซ้อมมาอย่างดี
ถึงเวลาต่อสู้
ของซูโม่
ตะดำตำตะดำตำตะดำตำโว้ไม่มีวันไม่มีวันตกว้า
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย what the fuck
เอ้ย
มาเลยมาเลยมาเลยเพื่อนมาโอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วดันดัน
โหตก
เอ้ย
ไงแค่ชนเฉยๆเหรอ
ตกไม่เป็นไรฉันเนี่ยกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งมาเลยอาจารย์
ใช่ใช่แค่ตกลงไป เอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อ้าวทำไม
โอ้โหตกเอง
เล่นยากชิบหาย
ด่าอย่างนี้ทำไมเล่นไม่ได้วะ
ดูคะแนน ดูคะแนนซะก่อนคะแนนตอนนี้
โอ้โอ้ ย
สุดยอด สุดยอดชีวิต
ไม่
ชีวิตของพี่ไม้เหลือพี่ไม้ได้ศูนย์คะแนน
กูรู้
ไม่ไม่ไม่ตกไม่ตกไม่ตกขอไม่ตกขอไม่ตก
เฮ้ย
ไม่ตกครับไม่ตกครับ
อ่ะ เฮ้ยมัน sensitive มากอ่ะกดแบบนิดนึง
นี่ฉันเหนียวเหนียวอย่างตีนตุ๊กแกอีกนะนะตอนนี้นี่นะจ๊ะฉันยังอยู่ตามขอบขอบจ้ะ
เอ้
เรื่อยๆกระทบไหล่ดาวาเรื่อยๆโอ้
ยยาย เฮ้ยเฮ้ยกูรอดกูรอดโอ้ปะเดโซปะทีโซกะตะ
น่าสงสารพี่ไม้วะ
เอซี
ด่านว่าแล้วเนี่ย
อะ
เป็นเว้ย
และแล้วผู้ที่กากที่สุดในเกมนี้ได้แก่
ไม่ แจ็คสเปโร่
เอาด่านว่าแล้ววะ โอ้แต่ละด่าน
ก็น่าสงสารเลย
โอ้อะไรเนี่ยพี่ไม้พี่
คนเยี่ยม
แจ็คสเปโร่
ไม้ฝีมือตกแล้วเนี่ยจริงๆพี่ไม้ควรเปลี่ยนสีแล้วล่ะ
โอ้ย
ไม่ฟิตซ้อมไงไม่ฟิตซ้อม
ออย
ป๊อปบอลลูน
ด่านบอลลูน
กระโดดกระโดด
อ้า
มหัศจรรย์
วเฮ้ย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 
ชนกันเพื่ออะไร
อืม
โอ้ยมันมันโอ้ยอ๋อ
ชนกันเพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
อย่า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 บอลลูนบอลลูนจะเหลืออยู่อันเดียวหยุดอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยบอลลูนบอลลูนเขาบอลลูนเขาบอลลูนใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า
อย่ามันเล่นไงวะ
เอ้ยเอาเหี้ยแตกหมดเลยชิบหาย
No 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 บอลลูนจะเหลืออยู่อันเดียว
เล่นไงวะ เล่น ไงวะ
no way
ไอ้นั่น
เฮ้ยตอนนี้บอลลูนไม่เหลืออันเดียวเห็นไหมไอ้
อ้าวศูนย์
อ้าว
เล่นไงวะ
ฮะ
งงเลย
แล้วใครแพ้ใครชนะวะ
แล้วใครชนะ
เห็นได้ศูนย์คะแนนกันหลายคน
เอิมไม่มีใครได้คะแนน
อ้าวศูนย์หมดเลย
คืออะไรวะงงเลยกูด่าอะไรเนี่ย
อ่าถ้าไม่มีใครได้คะแนนทุกคนจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นคนละหนึ่งคะแนน
ถือว่า เสมอ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ดิก็
อ่ะล้อเล่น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 
เออให้เขาหน่อย
เออเขาหน่อย
ถือว่าไม่นับไม่นับ
เฮ้ยสงสารพี่ไม้อ่ะ
เอาโว้ยเอ้ยเอ
เอาละทุกคนถึงเวลา
เฮ้ย
้
ว้า
เฮ้ย
ย
วกระโดดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะกระโดดอะไรวะกระโดดหลบหิน
มี หิมะหิมะตกลงมาหิมะหิมะ
เอ้ยทำไม
อะไร
หิมะช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ย
ฉันกลัวหิมะโอ้ยมันตกลงมาเต็มเลย
เอ้ยไป
เฮ้ยโอ้ยโชคดี
เฮ้ย
เอาละตอนนี้คะแนนทุกคนรั่วมากๆคะแนนเยอะ
ต่อยกันไม่ได้ต่อยกันไม่ได้
เยอะชิบหาย
สุดๆ คะแนนยืนอยู่เฉยๆก็ได้คะแนน
เออได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ยืนอยู่บริเวณริมๆ
เฮ้ยดูทำไมดูคะแนนทำไมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่
ยังไม่ตก
หัวใครเนี่ย
โดนไม่โดน
ยังไม่ตก
พี่ไม้
ไม่โดนไม่โดน
พี่ไม้อยู่ไหน
อ้าวอย่างรอด
พี่ไม้ตกไปแล้วพี่ไม้
ไอ้เกี้ยว
กูยังไม่
มาตกไปกับหนูเนี่ย
กูยังไม่ตกแต่กูตายแล้ว
โอ้ยอะไรอะทำไมมีลูกบอลอะไรมาด้วยอะ
หัวหัวขี้ไม่หัวมีแต่หัวทำไมกับหัวแป้ง
โอ้ my
คนที่ตาย
คืออะไรวะ
god
เอ้ยอีนี่นี่นี่
เหมือนคนตายอ่ะ
ติดติด
อ๋อ
เฮ้ยอย่า
แกล้งเพื่อนได้เหรอ
เออ
อย่า
ทำไมแกล้งเพื่อน
แล้วผมอยู่ไหน
ได้กับแม่สิบแต้ม
เฮ้ยผมเหลือรอดคนสุดท้าย
เอาไอ้แป้งเหรอน่ะ
เออ
ได้
I will
เออลืม
โอ้พี่ไม้กากอะ
อืม อืม
survive
โอ้ย
เอาดีเว้ยทำไมได้กินมาม่าแล้ว
บอกแล้วฝึกมาดีฝึกมาดี
พี่ไม้ยังมีโอกาส มีโอกาสที่จะให้ มีโอกาสที่จะต้องโดนลงโทษเอาพี่ไม้ไม่เปลี่ยนสีแก้เคล็ดอะ
ที่จะ ต้องเปลี่ยนสี แก้เคล็ด
ต้องเป็นสีขาว
นี่ ด่านนี้ดีกว่า
สะอาดสะอาดสะอาด
อ่าเปลี่ยนสี
โอ้ย
เออ
แก้เคล็ด
เฮ้ยสีขาวอ่ะมันเลอะง่ายนะ
ด่านนี้ดี
โอเค
เฮ้ย
กว่าด่านด่านแห่งความแค้นของเคียว
เออสีเขียวห้ามขโมยไก่ผมอีกแล้วอยู่ไหนไอ้ม่วง
มาเราถึงเวลาขโมยไก่แล้ว
ไอ้ม่วงเฮ้ยเล่นเป็นแล้วเล่นเป็นแล้ว
นี่คือด่านไก่แห่งความแค้น
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
เอาละเอาไก่มา
โอ้ย เฮ้ย
ไก่ไก่ไก่
ตัวหนึ่ง วู้ไอ้ไก่ตัวหนึ่ง
เออ ห้ามดูห้ามดูเอ้ยเอ้ยพี่กิตอย่า
เอาเลยเอ้ยเอ้ยไก่แก อย่าเพิ่ง
อย่า
ไก่มานี่ไก่มานี่เย้อ้าไก่
อย่า อย่าพี่กิต
ตัวนี้ดีกว่าจับง่ายดี
อย่าพี่กิตต้องกลับตามสนองมาแล้ว
กูว่าไอ้เคียวนี่แหละ
เฮ้ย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 ตัวนี้ออกมาหน่อยตัวนี
ไก่
ไอ้
้ตัวนี้ออกมา
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยไก่อย่าพี่กิตอย่า
ขอไก่บ้างขอไก่ขอ
ไม่ดี
พี่กิตอย่า
ไอ้แป้งเหรอไอ้แป้ง
พี่กิตละ
เออเออ
ไอ้อย่า
เอาไก่มา
เฮ้ยพี่กิต
เอาไก่มา
ทำไมกดจับไก่ไม่ได้วะ
เอามาเอามาเอามาตัวเดียวเอามาตัวเดียว จับตัวเดียว
ขอสักตัวเขา
ขโมยไก่ไปแล้ว
โอ้ย โอ้
ไอ้แป้งไม่ขโมยไก่
และแล้วคะแนนทุกคนได้แก่
ไอ้แป้งไม่ตัวขโมยไก่
โอ้โหไอโจรขโมยไก่ได้เยอะจังวะ
ยังไงอะสองร้อยเท่ากันเนี่ย
อ้าว
เออทำไมเท่ากันหมดเลยวะ
สองร้อยเท่ากัน
คะแนนเท่ากันนะ
พี่กิตนั่นแหละดูดิแปดร้อยเลยอะแปดร้อยไอโจร
เอ้ยไก่ทุกคนดูอวบอันน่ากินน่ะ
ก็เราเอางี้นะครับก็
ขโมยไก่
แข่งอีกรอบไหม
เท่ากันสามคนใช่ไหมก็แปลกประหลาดเป็นนะฮะก็คุณกิตก็แพ้ไป
โอเคไป
อ้าว
<laughs> เออนะนะ
ได้หนึ่งคะแนนเย้
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแพ้ไปอ้าวขโมยไก่แพ้
เย้ฮู
ไอ้เหี้ยนะวะไอ้เหี้ยคุณตาขโมยไก่นะวะ
ยอมรับได้ยอมรับได้
เป็นเอกฉันท์
ยอมรับได้ยอมรับได้อันนี้ยอมรับได้ไม่ใช่หี
ณหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งเอาชีวิตรอดให้ได
เฮ้ย
เนี่ย
้
เฮ้ย
ชิบหายละ
โอ้ผี
เฮ้ยอย่าอย่ามาทางนี้ไอ้ตา
แน่เฮ้ยผีไม่ไล่อ่ะ
ผีผีไปหา
อย่า
โอ
มันโดดไม่ได้ด้วย
กลัว
ติ
วิ่งอย่างเดียวด้วย
กลัวผีกูหนูกลัวผี
อปัจชเยอปติเทเทนาอปะโอ้
กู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 
อ้าวตายแล้วเฮ้ยผีไม่ทันเปล่า
ไปเป็นผีต่อไปเป็นผีต่อไปเป็นผี
เฮ้ย
เอาว่ะ
เฮ้ยอย่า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 ดักอย่าดักอ่ะ
ขอให้ทุกคนสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อ้าวเออกูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมี
กูเป็นผี
เออ
ไปจ้า
ครับ
พี่กินเหลือ
ดักมันดักหน้าดักหน้า
มา เอาไปกินไป
เฮ้ยอ่าโตน
เอาไปกิน
แกต้องตาย
ดักแล้วดัก
พี่กิตผมจะเอาพี่ไปอยู่ด้วย
เฮ้ยดัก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 
ผมจะเอาพี่ไปอยู่ด้วย <laughs> ดมตอมตอม
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
และแล้วตอนนี้คนที่ได้เป็นผีคนแรกก็คือพี่ไม้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเปลี่ยนสีก็ไม่ได้ช่วยทำให้ดวงดี
เขาเรียกว่าต่อยต่อต่อให้ต่อให้
ตอนนี้ยังเหลืออีกสองด่านนะพี่ไม้เหลืออีกสอง
ยังพี่ไหมยังมีโอกาส
ชนะอยู่แล้ว
ยังมีโอกาสกับพี่ไม้ห้าคะแนนไปแล้วนะ
โอกาสแพ้
เล่นมาทั้งหมดแปดด่านแล้วนะคะถ้าตานี้พวกเราสามคนสามารถทำให้น้องเคียวแพ้ได้ในตานี้น้องเคียวจะได้รับไปสามคะแนนต้องถามทุกคนว่าทุกคนโอเคไหม
เฮ้ย
โอเค
ไม่ เฮ้ย
โก้
Go
วิ่งไปไหนวะ
เอาวิ่งยังไงวะ
Let's go ไปเลยอุ้ยลื่นลื่นลื่น
เออกูวิ่งแล้วกูวิ่งอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลื่น
เอาเอาเอาใครใครที่หนึ่งไอ้เกี้ยวยา
อะไร
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอ้ยมีปลาวานด้วยปลาวานอ้ายโอ้ไม่มีใครได้คะแนนเลยเนี่ย
เฮ้ยอ่ะ เอาคะแนน
สไลด์สไลด์สไลด์
เอา
เฮ้ย
เกี้ยวไอ้ผลักไอ้เกี้ยวลงผลักเกี้ยวลงผลักเกี้ยวลง
โอ๊ย
เฮ้ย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 
ไอ้เกียวมันไปกินแล้วแล้ว
ไอ้เกี้ยว
ไอ้เกียวมาแล้ว
ไอ้เกี้ยวผ่านแล้ว
เกียวมันเกียวมัน
เฮ้ย
เฮ้ยทำให้เกียวตายเร็วเร็วเร็วเร็พอเราช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยอย่ามาว่า ไอ้ เฮ้ย
ช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยมันมี save มันมี save
เอา
ปึ๊บป๊บปึ๊บ
โรยึเขียวมาที่หนึ่งแล้วไง
เฮ้ยเคียวจะไปที่หนึ่งแล้ว
ไอ้เคียวจะวนรอบแล้ว
ทำให้มันตกลงไป ทำให้มันตกลงไป
ไอ้ต้นไม้
เคียวเคียวยืนกลางแย่
ไอ้ต้นไม้ที่โหลเดี๋ยวอ่ะ
กูย้อนหลังแม่งเลย
พี่ไม้แป้งพูดจริงๆนะมันไม่สามารถช่วยโชคร้ายของพี่ไม้ได้
เลือกกระดานมึงวิ่งมาที่ดู วิ่งอยู่นะทั้งด่าน
โอ้คนอะไรโชคร้ายเป็นบ้าเลย
แหมน่าสงสาร
เลียเลย
วิ่งอยู่นะวิ่งอยู่นะ
แก
โอ้โชคร้ายตอนนี้พี่ไม้ได้หกคะแนนนะคะเรียกได้ว่าทะลุหลอด
เออถ้าเคียวแพ้ก็บวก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 ห้าร้อยแต้ม
โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ต้องถามทุกคนว่าทุกคนโอเคไหม
โอเค
ไม่
ตอนนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วค่ะมา
อ้า
อ๋อ
อ่า
โอ้โหเอาโซฟาแม่มาเล่นตอนนี้มีชื่อว่า
หาเจม
หาเจม
ฮะ
หาเจมเฮ้ยทำไงอ่ะ
เฮ้ยผมเปลี่ยนสีแล้วที่หายหายไงมัน
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเจอเจมเจอเจมทำไงต่อ
อ๋อนี่ไงอุ้ย
เฮ้ย
หาเจมเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
แล้วกดไลค์เก็บอ่ะกดไลค์เก็บ
เดินเดินไปชนเดินไปชน
ครับ
อ๋อ
นี่อันนี้คือทุ่งหญ้าส
เอออ้าว
แล้วทำไมผมไม่ได้อ่ะอ๋อ
โมกวีด นี่ฉันเคยเรียนวิชามาจากฮาเวฟมูนมาก่อน
ไอ้เกียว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 
เฮ้ยเอ้ยไม
ฉันได้เจมแล้ว
่
ตีเกียวตีเกียวตีเกียว
เฮ้ยทำไมมันเก็บยากจัง
เอ้ยเออตีเกี้ยวตีเกี้ยว
โอ้ย
ตีเกี้ยวแล้วตีเกี้ยว
ไม่
นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ๊ยอย่าตีกันเอง
โอ้ย ขอเอาเก็บไงวะ
ตีเองได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
นี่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 
นี่เอาเฮ้ยทำไมตีไม่ได้วะ
อะไรวะ คนเหี้ย
ตีเกียวตีเกียวโอ้ย
ตีเกี้ยวตีเกี้ยว
อ๋อ
แย่มาก
นี่เนี่ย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 
ไม่
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ได้แค่ห้าสิบ
เอ้ยเอ้ย
เออนี่เนี่ย
อย่าให้ผมแพ้นะแหม
แย่มาก
นี่นี่นะนี่พวกแก
เออ
อย่าเข้ามาในทุ่งหญ้าของฉัน
โอ้ย
เออ
ต้องมาด่าอย่างนี้ดิวะ
แล้วคะแนนที่คนไทยได้รับแต่แดง
ต้องมาด่าอย่างนี้
เดี๋ยวค่ะ
เคียว
แกล้งเกียวยิบหาย
ไอ้เคียวบวกห้าร้อยแต้มครับเคียว
เบิร์น
ไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
แพ้ไป ก็สุดพลัง
เคียวได้บวกสามคะแนนแต่ถึงยังไงพี่ไหมก็แพ้อยู่ดีอ่ะพี่ไหม
นะ
และแล้วเราก็ได้ผู้แพ้ฮู้ดีใจจังเลยมีคนแพ้แล้วและคนนั้นไม่ใช่ผมครับผมคนนั้นคือพี่ไมค์ GuardianTV ฮู้
โอ้พี่ไมค์ก็แพ้อยู่ดีคนกากก็คือพี่ไมค์
คะแนนเยอะมันชนะไม่ใช่เหรอ
คะแนน รอบที่แล้วผมก็พูดอย่างนั้นแหละ ก็ต้องไปเต้น
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะกินมาม่าใส่พริกเผ็ดๆใครอยากเห็นพี่ไมค์โดนบทลงโทษนี้ก็ไปดูได้ที่ช่องของพี่ไมค์เลยครับและอย่าลืมไปกด sub ช่องอื่นๆด้วยที่เล่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพี่แป้งพี่กิตเป็นผมและอย่าลืม sub แนวกันด้วย
บ๊ายบาย
พี่จะไปกินแม็ก
เฮ้ยออกไปข้างนอกแล้ว
เอื้อ
เวฟ
ไปนอกเหรอไปด้วยไปด้วย
ไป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 ออกกลับบ้านนอน
กลับบ้านแล้วค่ะ
แป้งดูแลบ้านด้วยไปแล้ว
อะ
เออไปละบ๊ายบาย
โอเค ลาก่อน
แล้วดูบ้านคนเลย
ใครอยากดูผมเล่นกับพวกพี่ๆอีกนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมแล้วเราจะมาพบกันในครั้งหน้าครั้งหน้าจะเป็นบทลงโทษอะไรก็อย่าลืมอย่าลืมอะไรวะ สวัสดีครับ <laughs> อะไรของมึง